จากเอกสารนะครับใบแจ้งตายนะครับที่หลุดออกมานะครับแล้วก็ระบุวันที่ในใบแจ้งตายว่าวันที่ ยี่สิบสี่ทับศูนย์สองทับสองห้าหกห้า ซึ่งเป็นใบแจ้งตายของน้องแตงโมนะครับแล้วก็เป็นใบแจ้งตายที่ออกจากสถาสถาบันนิติวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับซึ่งก็มีเอกสารอันนี้หลุดออกมานะครับก็เป็นที่ฮือฮาแล้วก็เป็นที่สงสัยของหลายๆคนอ่ะเดี๋ยวหลายๆคนอาจจะยังจำไม่ได้เราไปดูเอกสารอันนี้ก่อนครับผมอ่ะเอกสารฉบับนี้ครับ
ใบแจ้งตายสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ รายงานเลขที่ ศูนย์ศูนย์เจ็ดหกแปดทับสองห้าหกห้า วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกห้า ผู้ตาย นางสาวภัทธิดา ภัทรพีรพงศ์เพศหญิง อายุ สามสิบเจ็ด ปี สัญชาติไทย อาชีพนักแสดง วันที่พบศพ ยี่สิบสี่ทับศูนย์สองทับสองห้าหกห้า
นี่เป็นเอกสารนะครับใบแจ้งตายนะครับที่หลุดออกมานะครับนะครับที่ออกมาเผยแพร่นะครับจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับระบุว่าวันที่พบศพของน้องคือวันที่ ยี่สิบสี่ทับศูนย์สองทับสองห้าหกห้า ซึ่งหลายๆคนก็คงจะสงสัยว่าหลักฐานนี้นะครับเป็นหลักฐานจริงหลักฐานปลอมหลักฐานเท็จหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ก็ต้องมาทำการพิสูจน์กันนะครับว่าหลักฐานนี้อ่าหลักฐานที่ออกมาเนี่ยเป็นเอกสารหลักฐานจริงหลักฐานเท็จหรือหลักฐานปลอมแต่วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับว่าหลักฐานปลอมนะครับกับหลักฐานเท็จแตกต่างยังไงและถ้าเกิดทำหลักฐานปลอมนะครับจะโดนดำเนินคดีตามกฎหมายยังไงและทำเอกสารเท็จจะโดนดำเนินดำโดนโดนดำเนินคดีตามกฎหมายในมาตราใดอ่ะเราไปฟังนะครับข้อมูลของกับคำว่าเอกสารปลอมก่อนครับผมในการทำเอกสารปลอมอ่ะนี่คือข้อมูลของในการทำเอกสารปลอมนะครับพร้อมกับนะครับ บทลงโทษนะครับในมาตรานะครับทั้งหมดประมาณสามมาตรานะครับว่าหลังจากที่ทำเอกสารปลอมจะโดนลงโทษอะไรบ้างอ่ะไปฟังดูครับผม
สรุปข้อแตกต่างระหว่างเอกสารปลอมกับเอกสารเท็จ เอกสารปลอมเนื้อหาเป็นจริงหรือเท็จก็ได้ ผู้จัดทำไม่มีอำนาจทำหรือไม่ได้เป็นผู้จัดทำ หลอกว่าบุคคลอื่นหรือคนทำเอกสารหรือหลอกว่า มีอำนาจทำเอกสาร ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองหกสี่ สองหกห้า สองหกเจ็ด ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองหกสี่ ผู้ใดทำเอกสารปลอมขึ้นทั้งฉบับหรือแต่ส่วนหนึ่งส่วนใดเติมหรือตัดทอนข้อความหรือแก้ไขด้วยประการใดๆในเอกสารที่แท้จริงหรือประทับตาปลอมหรือลงลายมือชื่อปลอมในเอกสารโดยประการ ที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่นหรือประชาชนถ้าได้กระทำเพื่อให้ผู้อื่นผู้ใดหลงเชื่อว่าเป็นเอกสารที่แท้จริงผู้นั้นกระทำความผิดฐานเอก ปลอมเอกสารต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญามาตราสองหกห้าผู้ใดปลอมเอกสารสิทธิหรือเอกสารราชการต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงห้าปีและปรับตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท ประมวลกฎหมายอาญามาตราสองหกเจ็ดผู้ใดแจ้งให้เจ้าพนักงานผู้กระทำการตามหน้าที่จดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารมหาชนหรือเอกสารราชการซึ่งมีวัตถุประสงค์สำหรับใช้เป็นพยานหลักฐานโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
นี่คือนะครับ ข้อมูลนะครับว่าเอกสารปลอมเป็นแบบไหนและบทลงโทษนะครับในกฎหมายอาญานะครับว่าการทำเอกสารปลอมมีบทลงโทษอะไรบ้างก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับถ้าเอกสารแบบนี้ฉบับนี้เป็นเอกสารปลอมก็คงจะต้องได้รับการลงโทษตามนั้นนะครับตามที่กล่าวไปแล้วนะครับนี่คือ ข้อมูลของเอกสารปลอมและบทลงโทษของเอกสารปลอมและอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเป็นเอกสารเท็จนะครับเอกสารเท็จเราไปดูนะครับว่าเอกสารเท็จมีข้อมูลอะไรบ้างที่มันเป็นเอกสารเท็จแล้วเมื่อเป็นเอกสารเท็จแล้วเนี่ยนะครับ บทลงโทษนะครับใน กฎหมายอาญานะครับจะโดนลงโทษอะไรมาตราอะไรบ้างนะครับก็ไปดูเลยครับว่าเอกสารเท็จเป็นแบบไหนเชิญครับผม
สรุปข้อแตกต่างระหว่างเอกสารปลอมกับเอกสารเท็จเอกสารเท็จเนื้อหาต้องเป็นเท็จเท่านั้น ผู้จัดทำมีอำนาจที่จะทำได้และเป็นผู้จัดทำเอง หลอกว่าเนื้อหาเป็นความจริง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองหกเจ็ด สองหกเก้า หนึ่งหกสอง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองหกเจ็ด ผู้ใดแจ้งให้เจ้าพนักงานผู้กระทำการตามหน้าที่จดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารมหาชนหรือเอกสารราชการซึ่งมีวัตถุประสงค์สำหรับใช้เป็นพยานหลักฐานโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา ส องหกเก้า ผู้ใดในการประกอบการงานใด วิชาแพทย์ กฎหมาย บัญชี หรือวิชาชีพอื่นใด ทำคำรับรองเป็นเอกสารอันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น หรือประชาชนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายมาตรา หนึ่งหกสอง ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำเอกสาร รับเอกสาร หรือกรอกข้อความลงในเอกสาร กระทำการดังต่อไปนี้ในการปฏิบัติตามหน้าที่ วงเล็บหนึ่ง รับรองเป็นหลักฐานว่าตนได้กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง ว่าการอย่างใดได้กระทำต่อหน้าตน อันเป็นเท็จ วงเล็บสอง รับรองเป็นหลักฐานว่าได้มีการแจ้งซึ่งข้อความ อันมิได้มีการแจ้ง วงเล็บสาม ละเว้นไม่จดข้อความซึ่งตนมีหน้าที่ ต้องรับจดหรือจดเปลี่ยนแปลงข้อความเช่นว่านั้นหรือวงเล็บสี่ รับรองเป็นหลักฐานซึ่งข้อเท็จจริง อันฟาร์มเอกสารนั้นมุ่งพิสูจน์ความจริงอันเป็นความเท็จต้องระวังโทษไม่เกินเจ็ดปีและปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
นี่แหละครับคือข้อมูลของเอกสารเท็จนะครับก็หลักของข้อมูลเอกสารเท็จก็เป็นตามที่กล่าวมาแล้วก็ในมาตราที่กล่าวมาว่าจะโดนมาตราไหนบ้างนะครับก็เป็นไปตามนั้นวันนี้นะครับเราก็ต้องมาดูว่าเอกสารฉบับนี้เป็นเอกสารปลอมหรือเอกสารเท็จหรือเป็นทั้งเอกสารปลอมและเอกสารเท็จด้วยนะครับเพราะจากดูทั้งหมดแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะโดนทั้งเอกสารปลอมและเอกสารเท็จแต่ใครจะโดนบ้างอันนี้ก็ว่ากันไปใครจะโดนมาตราไหนใครจะโดนทำเอกสารปลอมก็ว่ากันไปใครจะโดนทำเอกสารเท็จก็ว่ากันไปแต่ถ้าเอกสารฉบับนี้ออกมาแบบนี้รับประกันได้ต้องมีคนรับผิดชอบในการถูกดำเนินคดีแน่นอนนะครับการที่ทำเอกสารออกมาแบบนี้นะครับมันเท่ากับว่าเป็นการสร้างเอกสารปลอมหรือเอกสารเท็จยังไงก็เราต้องมาพิสูจน์กันแต่ที่แน่ๆผมบอกเลยว่างานนี้คนที่ทำเอกสารนี้ขึ้นมาต้องรับผิดชอบเพราะมันเป็นการทำให้ประชาชนนะครับสับสนแน่นอนครับและอีกอย่างหนึ่งถ้าวันนี้ ไม่ได้เปิดเผยออกมาสู่นะครับประชาชนแล้วเอกสารฉบับนี้ขึ้นไปสู่ศาลจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่แหละครับเป็นการที่นะครับคำหนึ่งนะครับที่เราเคยได้ยินเสมอว่า ความลับในสำนวนความลับในสำนวนแล้วถ้าความลับในสำนวนสำนวนเนี่ยมันทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้พวกเราคิดว่าการที่จะต้อง ปฏิรูปนะครับขบวนการสืบสวนสืบสวนของตำรวจใหม่ มันถึงเวลาแล้วหรือยังเพราะถ้าขืนเราปล่อยเอาไว้แบบนี้นะครับ ข้อมูลทางสำนวนอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ตามที่เราไม่รู้เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ การสืบสวนสอบสวนสมควรปฏิรูปเพื่อให้นะครับ สามารถตรวจสอบนะครับความถูกต้องได้ตรวจสอบนะครับขั้นตอนต่างๆได้เพราะอะไรครับเพราะถ้าไม่สามารถตรวจสอบได้เนี่ยนะครับขบวนการสืบสวนสอบสวนจะทำการสืบสวนยังไงก็ได้จะใส่ข้อความอะไรก็ได้จะเป็นเท็จหรือไม่เป็นเท็จหรือจะใส่ในเอกสารยังไงก็ได้อย่างกับเหตุการณ์นี้ที่ออกมาอย่างชัดๆนี่ คิดดูเอาละกันว่าทุกคนก็รู้อยู่ว่าวันที่พบศพน้องคือวันที่ยี่สิบหกเดือนสองปีสองห้าหกห้านะครับเวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีนี่คือวันที่พบศพน้องนะครับแล้วก็มีการทำข่าวลงข่าวกันโอ้โหทุกคนจับต้องจับตาเพราะเฝ้าดูว่าเราจะพบศพน้องเมื่อไหร่แต่ผลสุดท้ายนะครับใบแจ้งตายนะครับที่ออกมาจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับระบุวันที่พบศพน้องคือวันที่ยี่สิบสี่นะครับศูนย์ สอง สอง ห้า หก ห้าทำไมถึงมีเอกสารแบบนี้ออกมานี่แหละครับความลับในสำนวนที่ทำให้ปกปิดอะไรหลายๆอย่างต้องถึงเวลาที่จะปฏิรูปนะครับขบวนการสืบสวนสอบสวนของตำรวจได้แล้วและงานนี้ก็ต้องเอาคนที่กระทำนะครับมารับโทษทางกฎหมายด้วยไม่ใช่ว่าออกมาขอโทษแล้วก็จบวันนี้บอกได้เลยครับว่าประชาชนไม่ยอมกับเรื่องนี้แน่ประชาชนจะเอาผิดนะครับคนที่ทำเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นและเอาผิดคนที่ทำเอกสารนะครับไม่ว่าจะเป็นปลอมหรือเป็นเท็จตามกฎหมายอย่างแน่นอนวันนี้นะครับสิ่งที่เราได้รู้ก็คือขบวนการสืบสวนสอบสวนมีพิรุธมีข้อสงสัยเยอะแยะมากมายวันนี้เราต้องต่อสู้เพื่อทวงความยุติธรรมกลับมา